สวัสดีครับนี่ผมอยู่ที่โลตัสบางแคครับโลตัสบางแคโลตัสบางแคเนี่ยมีศูนย์อาหารด้านบนอยู่ชั้นสองอะนะ อันนี้นี่เรากินนี้อันนี้คือเมนูที่เรากินประจำผักสุดออส่วนครับ หอยนางรมไหม ราคาเจ็ดสิบห้าบาท รับสแกนแต่ไม่รับคนละครึ่ง เนี่ยอันนี้คือออส่วนออส่วน ออส่วนมันคือหอยทอดนิ่มๆอ่ะ เนี่ยมันจะเป็นแบบแป้งยุ่ยๆอย่างเงี้ย ร้อนๆ อืมอร่อยเหมือนเคย คือเราไม่ได้มานานพอสมควรว่า พี่ไม่รับคนละครึ่งนะพอมันต้องมีคนละครึ่งเราก็ไปใช้คนละครึ่งตามร้านกับ ตามร้านออนไลน์แล้วมารับคนละครึ่งด้วยอืม อืม มันจะมาพร้อมหอยนางรม อ่าอืม อืม อืมหอยนางรม ข้างล่างก็จะเป็น อันนี้เขาเรียกอะไรถั่วงอก เฮ้ยถั่วงอกผัดหวานชุ่ย น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มเป็นเหมือนคล้ายๆซีฟู้ดอะ ดูนะ เรียกซีฟู้ดไม่ได้เป็นซอสพริก ที่ออกเปรี้ยวๆ แล้วก็ราดผมเข้าไป ผมผมผมเข้าไป ตรง food court เนี่ยมีของกินเยอะมากๆมีตามสั่งด้วยมีข้าวหน้าเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีอะไรอ่ะ จับยวนซึ่งไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่มีร้านอาหารญี่ปุ่นข้าวข้าวญี่ปุ่นอ่ะพวกเหมือนยาโยอิพวกเนี้ยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวมันไก่ เนี่ยลองขึ้นมาดูครับข้างบนของโลตัสบางแคนะบ๊ายบาย